สวัสดีค่ะ ชื่อสมัยนะคะตอนนี้ก็คือเป็นนักศึกษาปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยคยองฮีค่ะ ก็ช่วงแรกที่มาถึงอะเราเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลของเกาหลีเนอะแล้วช่วงแรกเราจะไม่มีบัญชีโอนเงินเลย มันก็เลยแบบว่าการจะแลกเปลี่ยนเงินไทยเงินเกาหลีอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากมากเลยค่ะ จริงค่ะโดนหลอกโอนเงินช่วงแรกตอนที่มาอยู่ช่วงแรกๆเลย มันเป็นช่วงที่เราเพิ่งมาอยู่อะเราก็จะแบบมีของที่จำเป็นต้องซื้อเยอะมากเลย เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันจะมีไหมวันที่แบบ rate ดีแล้วโอนไวเข้าแบบคือตอนนั้นมีแต่บัญชีแต่เงินวอนไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออหาจากในเฟซอะค่ะแล้วก็คุยแล้วก็โอนเงิน แล้วก็โดนโกงใช่ ค่อนข้างเข็ดเราก็เลยพยายามหาช่องทางที่แบบ โอนเงินได้แบบถูกกฎหมายเงินถึงจริงอะไรค่ะก็เลยได้รู้ว่ามันมีแอปโอนเงินผ่านแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเงินสกุลไหนอะไรเงี้ยโอนได้เยอะมากๆจนกระทั่งเราก็ได้มาเจอกับแอป Cross นั่นเองค่ะ แค่พาสปอร์ตแบบเล่มเดียวเราก็สามารถสมัครแล้วก็โอนเงินได้ด้วยความที่เขาเป็นแอปของแบบมีภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีพนักงานคนไทยโทรหาเวลามีปัญหาอะไรเงี้ยคือสายตรงโทรหาคุยกันได้เลยก็โอนเงินง่ายมากโอนได้5 นาทีก็คือได้เงินแล้วอะค่ะแล้วก็มีค่าธรรมเนียมก็จริงแต่ค่าธรรมเนียมถูกมากแล้วก็ไม่มีเก็บภายหลังด้วยอันนี้คิดว่าเป็นข้อดีแบบสุดๆของแอปนี้เลยค่ะ อย่าเห็นแก่ rate ที่ถูกเนอะให้ดูความน่าเชื่อถือความปลอดภัยเอาไว้ก่อน อย่างตัวสมายเนี่ยก็คือเลือกใช้แอป Cross นะคะโอนมาหลายรอบมาก ก็คือโอนถึงไวไม่หนีไม่หายไม่โกงแน่นอนค่ะ เชื่อใจได้100%ขอบคุณค่ะ